เหตุก๊าซแอมโมเนียรั่วไหลจากโรงงานน้ำแข็งที่จังหวัดปัตตานีจนทำให้ต้องมีการอพยพชาวบ้านในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาล่าสุดตอนนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะส่วนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสูดดมแอมโมเนียเข้าไปนั้นได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ เหตุการณ์รั่วไหลของก๊าซแอมโมเนียจากโรงงานน้ำแข็งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นเหตุให้ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนบือติงตันหยงซอยสองตำบลสบารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีกว่า สี่ร้อย หลังคาเรือนได้รับผลกระทบจากการที่สูดดมกลิ่นแอมโมเนียที่มีความรุนแรงเข้าไปจนชาวบ้านหลายคนนั้นเกิดอาการแสบตาแสบจมูกแล้วก็แสบคอรวมทั้งเด็กทารกก็มีอาการผื่นแดงขึ้นตามตัวค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ของทางเทศบาลเมืองปัตตานีได้นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานีแล้วแต่ต้องหาสาเหตุว่าอาการผื่นแดงที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากก๊าซแอมโมเนียหรือไม่ สำหรับก๊าซแอมโมเนียรั่วครั้งนี้นะคะก็เกิดจากโรงงานน้ำแข็งหลอดที่อยู่ริมถนน ราโกมุตตำบลมานาอำเภอเมืองปัตตานีเบื้องต้นเกิดจากวาล์วของระบบทำความเย็นเสียหายซึ่งอยู่ด้านบนสุดของอาคารทำให้ก๊าซแอมโมเนียที่อยู่ภายในถังซึ่งบรรจุก๊าซแอมโมเนียรั่วซึมออกมาจากถังก่อนที่ระบบป้องกันการรั่วซึมนั้นจะตัดอัตโนมัติซึ่งก็ใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นค่ะ
รั่วรั่วซึมนิดหนึ่งนะครับ รั่วไปประมาณสี่ลิตรนะครับจากสองลิตรนะครับแต่ว่า
อืม
อุปกรณ์ของบริษัทดีมากนะครับเพราะว่าพอเกิดการรั่วซึมปั๊บ ระบบ automatic เนี่ยก็คือปิดปิดปิดเลย
อืม อ่าอยากจะแจ้งเตือนโรงงานน้ำแข็งด้วยอะไรให้ตรวจตราในเรื่องของอุปกรณ์ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ควรจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์ อย่างน้อยก็หก หกเดือนต่อ หกเดือนครั้งนะครับเพื่อเป็นการดูแลอุปกรณ์ว่าอุปกรณ์นี้มีมี
อืม
มีดีหรือเสียอย่างไรครับ
อืม
นายอำเภอเมืองปัตตานีเปิดเผยว่าสถานการณ์ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและขณะนี้ได้ประสานไปยังอบต.บานาทราบว่าหลังจากเกิดเหตุได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้ได้รับผลกระทบจากการสูดดมก๊าซแอมโมเนีย ได้ไปแจ้งกับทางอบต.บานาและทางอบต.บานาก็จะแจ้งต่อไปยังทางจังหวัดอีกครั้งว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนเท่าไหร่เพื่อดำเนินการช่วยเหลือต่อไปขณะเดียวกันก็ได้แจ้งเตือนไปยังโรงงานต่างๆนะคะให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์อย่างน้อยทุกๆหกเดือน เพื่อให้อุปกรณ์นั้นอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมเสมอค่ะ